สวัสดีครับพบกับประคอง UT ปั่นขี่เที่ยวแถวบ้านนะครับ หลังจากที่ทางรัฐบาลเปิดให้ ร้านอาหารต่างๆนะครับ สามารถนั่งกินที่ร้านได้นะครับ เดี๋ยว ค่ำนี้นะครับ ประคอง UT จะพาไปสำรวจ ค่ำคืนของเมืองพัทยาดูนะครับว่า การที่รัฐบาลเปิดให้ร้านอาหารนั่งกินได้แล้วว่า ในเมืองพัทยาจะครึกครื้นขนาดไหนมีร้านอาหารเปิดนั่งได้ มีคนไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นที่ว่าสวยที่สุดหรือว่า ติด top ของประเทศนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เส้นถนนพัทยาใต้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นที่ถือว่าติด top top ของประเทศเลยนะครับ ก่อนโควิดที่จะมานะครับเซเว่นแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ถ่ายทำถ่ายหนังถ่ายละครแทบจะทุกวันเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เป็นไปตามสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูถนน พัทยาใต้กันครับว่าจะคึกคืนขนาดไหนนะครับ ครับส่วนตรงนี้ก็คือถนนพัทยาใต้นะครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็มันก็ยังไม่ถึง2 ทุ่มนะครับ อันนี้ในส่วนของร้านหมูกระทะนะครับ อาจจะยังหัวค่ำอยู่ อาจจะไม่ค่อยมีคนนะครับ ต้องรอดึกๆหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ หรือว่า เพิ่งเปิดนะครับ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ อาจจะหัวค่ำ หรือว่าอาจจะ อะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนถนนสาย3นะครับ ถนนสายหลักของ เมืองพัทยาอีกเส้นหนึ่งนะครับ พามาดูสถานบันเทิง ขนาดใหญ่นะครับ ก็ยังปิดไฟเงียบสนิทยังไม่มีการเคลื่อนไหวใด ๆนะครับ ครับ เท่าที่เราปั่นจักรยานไปสำรวจดูนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ามันยังหัวค่ำอยู่หรือเปล่าหรือว่า นักท่องเที่ยวยังไม่มีนะครับ ก็ไม่มีร้านอาหารวางข้างทางตามฟุตบาทอะไรก็ไม่มีนะครับ อาจจะเพราะว่ารัฐบาลเพิ่งเปิด อาจว่าประชาชนยังไม่แน่ใจ ก็หลายเหตุผลประกอบกันนะครับ ก็ รอดู มติของรัฐบาลแล้วกันนะครับว่าอีก 120 วันจะเปิดประเทศมันจะคึกคืนหรือเปล่า ถึงตอนนั้นเราก็ค่อยมาสำรวจกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเมืองพัทยาคึกคืนขนาดไหนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ประคอง UT ปั่นขี่เที่ยวแถวบ้าน ขอบคุณครับ